สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่วงวันวันออเอเชีย ไปที่กัมพูชากันบ้าง ล่าสุดนะครับ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชา ได้เปิดตัวโครงการคลองฟูนันเตโช มูลค่าเกือบ 60,000 ล้านบาท ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างการเชื่อมโยงใหม่จากแม่น้ำโขงไปยังทะเล ฮุนเซนลั่นคลองนี้คือจมูกสำหรับหายใจให้กับประเทศกัมพูชา เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าว AFP รายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคม 2567 นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาได้เปิดตัวโครงการขุดคลองมูลค่า 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 59,900 ล้านบาท ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างการเชื่อมโยงใหม่ จากแม่น้ำโขงไปยังทะเลในอ่าวไทย โครงการนี้เรียกว่าคลองฟูนันเตโช เปิดตัวในเมืองเปรกตาแก้ว อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงพนมเปญ นายกฮุนมาเน็ตเรียกโครงการระยะทาง 180 กิโลเมตรนี้ว่าเป็นโครงการประวัติศาสตร์ นายกฮุนมาเน็ตบอกด้วยว่าเราต้องสร้างคลองนี้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม และว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วคลองฟูนันเตโช จะไหลจากจุดหนึ่งในแม่น้ำโขงซึ่งอยู่ห่างจากกรุงพนมเปญไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 1 ชั่วโมงทางรถยนต์ไปยังทะเลในอ่าวไทย รายงานข่าวระบุด้วยว่าแต่โครงการนี้ปกคลุมไปด้วยความไม่แน่นอน รวมถึงจุดประสงค์หลักของโครงการ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งหรือการชลประทาน ใครจะเป็นผู้จัดหาเงินทุน และจะส่งผลต่อการไหลของแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดสายหนึ่งของโลกหรือไม่อย่างไร รายงานข่าวระบุด้วยว่านักอนุรักษ์เตือนมานานแล้วว่าแม่น้ำโขงซึ่งรองรับปลาน้ำจืดได้ถึง1 ใน 4 ของโลก และครึ่งหนึ่งของการผลิตข้าวของเวียดนาม มีความเสี่ยงจากโครงการโครงสร้างพื้นฐาน มลพิษการทำเหมืองทราย และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กัมพูชาลาวเวียดนามและไทย เป็นผู้ลงนามในข้อตกลงแม่น้ำโขงปี 2538 ซึ่งควบคุมการกระจายทรัพยากรของแม่น้ำ กัมพูชาได้แจ้งแก่คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ MRC ถึงแผนการสร้างคลองดังกล่าวแล้ว แต่เวียดนามต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการ พนมเปญได้โต้แย้งว่าโครงการนี้มีผลกระทบต่อแม่น้ำโขงเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ดังนั้นจึงต้องได้รับการแจ้งเตือนตามที่โครงการได้ยื่นไว้แล้วเท่านั้น คลองแห่งนี้เป็นหนึ่งในโครงการโครงสร้างพื้นฐาน อันเป็นเอกลักษณ์ของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ถูกมองว่าเป็นภารกิจระดับชาติ ที่กระตุ้นการสร้างการสนับสนุนให้กับฮุนมาเน็ตบุตรชายของเขา ฮุนเซนซึ่งปกครองกัมพูชามานานกว่า 3 ทศวรรษ และเฉลิมฉลองวันเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา อธิบายว่าคลองแห่งนี้ เป็นจมูกสำหรับหายใจให้กับประเทศกัมพูชา รัฐบาลกล่าวว่าโครงการนี้จะเสนอทางเลือกสำหรับเรือคอนเทนเนอร์ที่ปัจจุบัน ข้ามเข้าสู่เวียดนามก่อนที่จะมุ่งหน้าสู่ทะเล ช่วยให้กัมพูชาสามารถรักษารายได้จากการขนส่งภายในประเทศได้ โดยระบุว่ากำลังวางแผนเขตเศรษฐกิจริมแม่น้ำตามเส้นทาง โดยสามารถสร้างงานนับหมื่นตำแหน่งให้กับประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ยากจนที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเมื่อปีที่แล้วบริษัท China Road and Bridge หรือ CRBC ซึ่งเป็นบริษัทก่อสร้างยักษ์ใหญ่ของจีน ที่ให้ทุนสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในกัมพูชา ตกลงที่จะศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ เจ้าหน้าที่กัมพูชาเสนอให้บริษัทของจีนสามารถจัดหาเงินทุนส่วนหนึ่งของคลองดังกล่าว แต่ CRBC ไม่ได้เปิดเผยการศึกษา หรือให้คำมั่นต่อสาธารณะใดๆ ไม่ว่ากัมพูชาจะเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับปักกิ่ง แต่ฮุนเซนปฏิเสธว่าคลองจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของแผนโครงสร้างพื้นฐาน 1 แถบ 1 เส้นทางของจีน โดยก่อนหน้านี้ ABC News รายงานการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ว่า โครงการนี้ทำให้เวียดนามกังวล ทั้งเกี่ยวกับผลกระทบต่อการปลูกข้าวบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง และความกังวลว่าการส่งออกส่วนใหญ่ของกัมพูชาอาจถูกเปลี่ยนจากเส้นทางปัจจุบันที่ส่งข้ามชายแดนเวียดนามไปยังท่าเรือของเวียดนาม และย้ายจากเส้นทางนี้ไปยังท่าเรือกัมพูชาแทน และก่อนหน้านี้ก็มีรายงานจากสื่อด้วยว่าเวียดนามยังกังวลการสร้างโครงการนี้ที่อาจจะทำให้เรือรบจีนเข้าถึงพื้นที่ภายในของเวียดนามได้ แต่ทางกัมพูชาระบุว่าที่ว่าคลองอาจถูกจีนใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารนั้นไม่เป็นความจริง โดยคาดว่าโครงการนี้จะแล้วเสร็จในปี 2571 ซึ่งนี่อาจจะกลายเป็นชนวนเหตุแห่งความตึงเครียด ระหว่างกัมพูชากับเวียดนามในอนาคตก็เป็นได้ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูง และต้องติดตามดูกันต่อไปครับ